ผมสวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์ครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ แต่หัวหน้าโจ จะไปไสครับมื้อนี้ จะไปไส จะไปไสหัวหน้าโจ
ไอ้อีหลีบ่เนี่ย เย้
เอ้า อีหลี จะไปไสมื้อนี้ จะไปไส
ยามใดก็เอายามนั้น
ขึ้นรถมานำกันพี่น้อง เอาเบิ่งเจ็บท้องว่าซั่นว่าปวดขี้ว่าซั่น
โอ้ย เหม็นจัง
โอ้ ตดใส่รถ
วันจะตด
โอ้ ตาย ตายแล้ว
ฟาร์มหัวนม
ฟาร์มหัวนมอยู่ไส ตายแล้ว มาตดใส่รถกัน
มาบ้าเพราะอะไรตรงนี้
ไปยังมื้อนี้ ไปยัง ไปกดเงินไป กดเงินนี่ไปส่งเงิน
หัวหน้าโทษขมคอนะ
ไปส่งเงินให้เมียน้อย
ส่งเงินให้เมียน้อย พ้นนะ มาแบ่งให้ข้อยคนไง
ตัวละไม่แบ่งให้เขา
บ่มี
เฮ้ย
เอ้า ข้อยไม่มีดิ
จีบแนวเนี้ยคนนี้ เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้ ข้อยหวงเพิ่นว่า
โอ้ย ผมคนหัก
บ่าว บ่าว เมียเด้ พี่
มันเบรกก็บ่ค่อยอยู่
โอ้โห เบา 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 ลูกพี่ เอามานำกันนี่ เจ็ดคนแปดคน เอาแซงไปเลยลูกพี่
มาคนได้ที่อยู่แล้ว
เอาละวะ นี่ละ
ใจส่ำใดเลยเนี่ย
เหยียบเลย มิดใหม่เนี่ย
กล้าต่ำบ่ตายจะข่อยแล้วนะ
มานำกันเจ็ดแปดคนว่าสิไปกดเงินมาใส่ว่าซั่น ผู้หนึ่งก็ไปส่งเงินเนาะ บรรยากาศครับ เครื่องรถตู้ คนไทยขี่มาเองเนี่ยนี่ โชเฟอร์คนไทยเนี่ยนี่ครับ เนี่ย เดือกอย่างเดียวพวกน่ะ มิดใหม่ โอ้ ลงอีหลีแล้วเนาะ มาเนี่ยโจ สิไปไส สิไปกดเงินนี่ ไปส่งเงิน
ไปดูอาครับ ไปดูอา
ว่า ส่งจักหมื่น
โอ้ ส่ง
ส่งจัก เบา
ส่ง 50,000 ครับ
50,000 ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดา ส่ง 50,000 ในหัวหน้าบอมส่งจักหมื่น
ฮะ
ส่งจักหมื่น
ส่งให้เมียหลวง 15,000 ให้เมียน้อย 20,000
ได้ไหม เอ้า ทำไมให้เมียน้อยเยอะกว่าเลย
ฮะ
ทำไมให้เมียน้อยเยอะกว่า
เมียหลวงเบื่อแล้วเนาะ เมียน้อยของใหม่มันก็
เออ ก็วาง
จัดไปก่อน
เจ้ามาเข้าห้างอยู่บ่
เอาละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ ไปฮอดแล้วนี่ ผ่านเข้าในเมืองครับ ผ่านไปหาส่งเงินว่าซั่นว่า แคมป์เขาเจ้า
เจ้าสิซื้อหยังบ่
ผมก็มาเล่นนำเขาเจ้าล่ะ เดี๋ยวยังไปเบิ่งยามเข้าในเมือง
เออ โอ้โห
โอ้ สาวแหม ถ่ายบ่ทันแหม แย่อยู่ ฮะ
ไม่เห็น
โอ้ เคยเห็นอยู่ ป๊าดโธ่ คือสั่น
เลยหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
นู่นนู่นนู่น มันจั่งถอยออกง่าย
เออ จอด จอด จอด
เออ
แม่น นี่ละ โอ้ย เหยียบฟรี
ไม่มีใครกล้าจอดตันทางนะครับ
ว้า ได้ไหม มาตรฐาน
เป็นทางขึ้นเขาเจ้าอะ คนเอาอะ เป็นทางขึ้นเขาเจ้าอะ
เป็นนะ
ไป ไป ลง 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 ลง
คนเดิน
มาฮอดแล้วเนี่ย
ทางรถ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว โอ้โห
เร็ว เร็วกว่านั้น เร็วกว่านั้น
หยอดเงินให้ได้เด้อ เพื่อนเวลาเสียหลาย
หยอด เออ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ไปไสนี่ เอ้า โอ้ ส่งฟ้าวแท้ พานไปไสนี่ ไปหยอดอิหยัง หยอดค่าจอดรถ คันบ่หยอดมันเป็นหยังคัน อ๋อ ลานจอดรถหม่องนี้มีค่าจอดรถพร้อมบ่ บ่ โอ้ ข้อยบ่รู้เนาะ โอ้ เฮาต้องไปเสียค่าจอดรถนำ ไป เฮาไปเบิ่งครับผม ค่าจอดรถพร้อม อ๋อ
เขาหยอดไง ไม่เคย
ว้า ตัวหัวหน้าบอล ไปจอด
เขาหยอดไง
จักเดียว ข้อยบ่เคยมาเนาะ
กี่บาทนะ
นี่เด้ มันก็มีบอกอยู่เด้เนี่ย อะไรนี่ 10 บาท 10 บาท 5 บาท 2 บาท มีฮอดครึ่งบาทตัวนี้ 50 บาท จอดแล้วเราก็มากดตรงนี้เลย เอ้า เชียงใหม่ถือกลับหัว โอ้โห <laughs> นี่ก็สิได้เป็นใบลงเวลาบ่ เป็นใบลงเวลาครับ เป็นบ่ให้เกินเวลานี้บ่
แม่น
ถูกต้องบ่ อ๋อ อันนี้ก็บ่เกิน 6 โมง ช่วงนี้ก็จักโมงอ่ะเนี่ย ช่วงนี้ 5 โมง 5 โมงกว่าเด้อ ช่วงนี้ 5 โมง 15 มาฮอด 5 โมง 15 ครับ จอดได้บ่เกิน 6 โมง แล้วเขาก็มีใบบอกเขาอยู่ ไปไสบัดเนี่ย อ๋อ เอาไว้หน้ารถ อันนี้รถเถ้าแก่บ่เนี่ย เอามาเนี่ย
ใช่แล้ว
อ๋อ รถเถ้าแก่มาครับ เอาไว้หน้ารถไว้ ถ้าเขามาตรวจไว้เขาบ่เบิ่ง ว่าเนี่ยแหม ยับ เรียบร้อย เรียบร้อย ไป ไปใส่บัตร นี่แหละครับ บรรยากาศโดนๆ สิได้เข้ามาในเมืองครับ <coughs> มาหาซื้อของ มาหานั่นหานี่แหละ หาเลาะเล่น หาเลาะแหละ บรรยากาศในเมือง เอาหน้าพงส่งแล้วบ่
ส่งแล้วครับ ส่งแล้ว
บ่ ได้เท่าใดครับเดี๋ยวนี้ ได้เท่าใดครับ
ได้ 72 ครับ
โอ้ ได้เจ็ดกว่าอยู่
แม่น แม่น แม่น
ป๊าดโธ่ ไปเฮ็ดเอาจั่งใด๋ คือได้คักได้แน่แท้ ตาย มาตรฐานเถอะวะ ป๊าดโธ่ ได้ฮอดระดับ 7 นี่มันธรรมดาเด้หัวหน้าพงษ์ <laughs> <laughs> นี่ครับหม่องส่งมันสิเป็นคล้ายๆไปรษณีย์เนาะ อยู่นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นไปรษณีย์แม่นบ่หัวหน้าพงษ์
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ เวลามาส่งเงินส่งหยังก็มาส่งอยู่นี่
แม่นครับ
แล้วก็มากดเอาเงินสดได้พร้อม
แม่นครับผม เอาเงินสด
ไปกดเอาเงินสดไปใช้บ่บัดนี้
แม่นครับ กดไปอยู่ครับ เงินสด
อ๋อ ปาดโธ่ หัวหน้าเปียก เบอร์น้องหมู่เจ้าแน่นั่น
เฮีย เฮีย เฮีย
<laughs> แดกบาท แดกบาทครับ
บลูทูธอะ เท่าไหร่บลูทูธอะ
89 บาท ซื้อให้อะไรเงี้ย
บลูทูธ บลูทูธนี่หยัง
เออ
โอ้ หูฟัง แดกบาท หัวหน้าเปียก แดกบาทครับเดือนเนี่ย
ก็ 5-6 พันอยู่นะ
โอ้ 5-6 พันก็พอละ 5-6 หมื่นบ้านเฮาก็เอาละ ได้หลายอยู่ คันปานนั้น ข่อยบ่ได้ฮอดปานนั้นดอก
ได้ 8,100 รวมเบิด
นี่แม่
เบิก 2,000 เนี่ย
ว่า
เขาเบิก 2,000 ได้เสียเนี่ย
เออ ใส่ไปโลด
พันหมดแล้ว
บ่พอสิจนดอก
เบิกซื้อโทรศัพท์ซะ
บ่ได้ซ้ำโทรศัพท์ ได้แต่เหล้า
ได้โอนไปทางอื่นบ่ ได้โอนไปทางอื่นบ่ บ่ดี
โอนอยู่
ได้โอนไปทางอื่นบ่
โอนอยู่
มีเลสไนด้วยนี่
ตะโกน ตะโกน
ตะโกน เป็นไง
ถึงแล้ว
ส่งเบิดเลย ว่าได้เท่าใดครับเดือนนี้ ครับผมได้เท่าใดครับ
1,200
อ๋อ ปาดโธ่
หัวหน้าผมได้หลายกว่า เรทริเวอร์มันสูงกว่า
ปาด อยู่นี่คือมีแต่คนบ่หลุดห้าหลุดหกเท่าวะ คือจังผ่านได้หลายแท้ ไปครับ บัดนี้ ส่งเงินแล้ว เราไปหาซื้อแนวกอกแนวกิน ซื้อหยังหัวหน้าพงษ์
ไก่ครับ ขาดบ่ได้กะอัน
ฮะ
ซื้อหีไก่ ขาดบ่ได้ บูเขียวครับ บูเขียว
บูเขียว ว่าได้ไหม ตัวเขาเมี่ยงมา มันก็มีจังซี่ตัว โอ้ พอได้เบิ่ง พอได้แยง อีหล่าคำแพง แล้วบ่หัวหน้าโจ ได้แล้วบ่
ใช่ครับ
ไปแม่หัวหน้าตะ ตั้งในโรงในร้าน เอ้า บ่ไปนำกันบ่ พอแล้วบ่ บ่ อ๋อ โตน่ะเปียก อ๋อ กินนี่เป็นเดือน
มีแต่ของฝาก
หาซื้อไก่ครับ ร้านกอกร้านไก่ อะไร ขอไข่ยกถุงนี้หัวหน้า อะไรนี่ ปีก ปีกไก่ครับ
กิโลนะเนี่ย บอกเลย
ปีกไก่ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลครับ พวกเนื้อปงเนื้อปลา เนื้อปลา ไก่ ได้ยังนะกุ้ง
น่องไก่
น่องไก่
น่องเมียสุดยอด
<laughs> คุณว่ามีน่องเมียขายบ่อยู่นี่ นี่ก็เป็นพวกปลาครับ พวกปลาพวกหยังครับ เดี๋ยวเบิ่งมีหยังแหน่ มีหัวใจ หัวใจ ตับ ตับไก่ ขาไก่ เนื้อไก่ โลจักบาท บาดนี้ เหมายกถุงเลย นาตะ โล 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 เอา หาจ่ายเงินครับ <coughs> อิหยังนี่หัวหน้าบอล ปีกไก่ ปีกไก่ แล้วก็เอิกไก่บ่ เอิกไก่ 148 แม่นบ่นี่
זה 103 שקל. הכל.
อากวน ดีๆ อากวน อากวนกามาบ่ได้ไป
148.
อ๋อ โถ 140 กว่า
זה לא? זה לא? זה הרבה כסף.
โอ้ อับเอาได้ไป แพงโพด สองอัน 140 กว่าพุ้นเว้ย
44.
เออ 44 บาท ใครเนี่ยเว้ย <laughs> สองอัน 100 กว่าพุ้นเนาะ แพงโพด เออ ของผมก็สิน่องไก่ครับ เดี๋ยวเบิ่งของผมจักบาท ซื้อน่องไก่ไว้กินครับ ป๊าดโธ่ นี่คือแพงครับ สองอัน 148 เอาแต่นี่ละ เอาแต่ปีกแล้วไปกิน <laughs> ก็มา บาท 37 โอเค โอเค ของผม 37 เชกครับ 37 เชก นี่เนาะ ปีกไก่สามปีก ไก่สามปีก 37 37 40 เดกา เดกา โอเค โอเค บาลาบาย เอ็นพายา เออ ขอบคุณครับ <laughs> โซดา บาลาบาย บาย บายบาย บายบาย โอ้ ทอนเงินให้ก็บ่ครบนะอีพ่อเอ้ย <laughs> ได้แล้วครับ น่องไก่ครับ ไป ไปต่อเฮา ไป ไปแล้ว แล้วธุระแล้ว 6 โมงกว่าแล้วนี่ อยู่โดนบ่ได้เด้นี่ โซเฟอร์ อยู่โดนก็ปรับไปนี่ ใช่ไหมหัวหน้าตะ
ไปเล่นตะกร้อเลยแม่ ปาด ปานนี้ยังสิคิดเล่นตะกร้ออีกอะ
กลับไปเตะกว่าพอดีเจ้
เออ
ว่าเนี่ยกว่า ไปจะเตะถูกลูกไหม
กลับไปหัวหมุนแล้วไปใส่ไผแน่นี่ เงินนี่
อ๋อ
ค่ากาด
ได้ไปเล่นในห้างบ่ กลับไปเล่นในห้างบ่
ค่ากาด 150
ครับ กลับไปเล่นในห้างบ่
บ่เหลือว่ะ
ไปในห้าง
แล้วแต่โซเฟอร์เด้
โซเฟอร์จอดห้างบ่ครับผม
บ่ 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 เอาจอดอยู่ติ
เอาไว้ไปซื้อแฟบแหม บ่ได้ซื้อฮอดแฟบอยู่แหม
ลง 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 ลง
ว้า จองกันเด้อ จองกันเด้อ
เสื้อสีชมพูไหม
ว้า
ให้มันโพดโพ
คือหื่นครับว่ะ คนเหี่ยง คนไทยหื่นบ่เนี่ย คนไทย เฮ้ย จังใดก็เห็น จังใดก็เห็น
เออ ไป
โค้งทางนี้แล้ว
จองกันเด้อเนี่ย เสื้อดำเด้อ จองเสื้อดำเด้อ
ไปจองเสื้อแลบสีชมพู
หื่นขนาด โอ้ ส่ำนี้ก็เอาบ่ขนาดโจ เอา จองขนาดโจ เสื้อดำเด้อ วางได้ครับผม มาทัน
บ่กล้าเหลียวเบิ่งเขา อยากอาย
โอ้ ตาย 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 มาโถ ได้ละ
นี่เอาไป
โอ้ย เห็นแต่ข้างหลัง
กินเงินฌาปนศพ
โอ้โถ
ฌาปนกิจ
เห็นแต่ข้างหลังของนายโจ
โอ้ย
โอ้ย อะไรกันครับนี่ ครับผมมาฮอดไอ้ห้างแล้วว่าซั่น เดี๋ยวนำหมู่อ้ายเขาเจ้าย่างไปแล้วเนาะ โอ้ อยู่ข้างหลังผมพุ้นล่ะ เดี๋ยวไงจั่งสิย่างไปว่าซั่น ว่าคนหลายช่วงนี้ หาลูกพี่ผมอยู่ นั่งอยู่ในรถพุ้น โอ้ย ลีลาขนาดลูกพี่นี่ก็ได้ ห้องน้ำก็มี เมื่อกี้ทำไมไม่เข้าห้องน้ำ เออ อยู่ร้านนั่นน่ะ ปวดท้องว่าซั่นพี่น้อง บ่ลงฮอดจากรถ อ๋อ เบิ่งดู <laughs> มาฮอดแล้วครับ จอดรถจอดหยังไว้แล้ว พุ้นล่ะ ห้างอยู่ทางพุ้นล่ะ หมู่อ้ายเขาเจ้าพากันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวผมย่างไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ เอา พามาย่างเล่นห้างอิสราเอลครับ
ผืน 100
สี่ผืน 100
บ่
โอ้ แม่ ผ้าเช็ดตัวตัวนั้น
ผืนเดียวหรือเปล่า
ผืนเดียวมัน 25 มั้ง สี่ผืน 100 มันตกผืน 25 ถืกบ่
ผืนละ 30
<laughs>
นมยาย
หาซื้อแฟบไหม นี่อยากได้แฟบไหม แฟบจักบาทนี่ 25 บาท กิโล
ราคา
มัน 19 บาทวะนี่ 25 จักโลวะ 2 โล หาซื้อแฟบครับ <coughs> เอาแฟบไปใส่กัน 25 บาทวะนี่ 25 บาทครับ แฟบ 2 โลครึ่ง โอ้ย เอาอันนี้ 26 บาท 2 โลครึ่ง 26 บาท 26 บาท 20 บาท นี่ 20 บาทครับ เท่าใดนี่ 20 บาท 90 บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง แค่ว่ามาหาซื้อแฟบไปใช้ซื่อครับ บ่ได้โฆษณานะครับนี่ หาซื้อแฟบไปใช้ซื่อครับ เอาหมู่ของถืกแล้วไปซื้อ ไปใช้ ไปซื้อ 2 โลกว่า ประมาณนี้ เอาเลย หาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม คือบ่นี่ เอาล่ะครับ ก็เป็นบรรยากาศมาส่งเงินเนาะ เรียบร้อยแล้ว
นี่จะแนะนำ
ส่งเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาออกเดินทางกลับบ้านครับ จั่งใดก็ยังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ